แกะเขาเลยแกะเลย อ่ะแกะได้ไหมลูก
มันคืออะไรเหรอ
มันคืออะไรอ่ะให้ป้าช่วย เขาแกะของขวัญ
ทำอะไรลูก
แกะของขวัญป้า
แกะเองคืออะไร
อ้าวก็ยังไม่ได้อยู่ดี ทำยังไงดีล่ะ อ่ะยายถือให้หน่อยเดี๋ยวช่วยลูกแกะ อ่ะถือถือในไอ้หน่อยอ่ะถือให้หน่อยนะ อ่ะมามาช่วยกันซิมันคืออะไร
ให้ยายถ่ายใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องทำถือเฉยๆเพราะกดแล้ว
อ๋อไม่ต้อง เออ
อ่ะมาช่วยกันช่วยกัน คืออะไร อุ้ยมันคือห่อดีจังเลย
โอ้โห ขอบคุณนะยุ่งนะยาง
ไหน แกะทางไหนได้เนี่ย อุ้ย เขาไม่
โอ้
อู้
เอ็งเอ็งไง
อุ้ย
ไอ
อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ป้าแกช่วยไหมลูก
ไอ้ป๋าแกะช่วยเร็ว
ช่วยด้วยไหมโอ้โห
อุ้ย อะไรเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย
มันคืออะไร
อะไรเนี่ย
งัดออกมาไง
อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม เอ็ม
น้องอยากได้อะไรครับ
คืออะไรนะนายยุงให้อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
เขากลัวกันไกลจะบาดหน้าเขา
อุ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อา
นาฬิกา
มันเป็นนาฬิกาป่ะลูกนาฬิกาหมุนได้เปล่า